อะฮัมอะฮัมทุกคนดูนี่นะ ว้าว เป็นไงท่าทางของระบบใหม่ Prime ทุกคนอยู่ Prime เวลอะไรกันคะ ส่วนของพี่ใบอะแปดแน่นอน แล้วนี่ก็คือระบบใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใน Free Fire นะคะ ซึ่งสิทธิพิเศษของ Prime เนี่ยก็จะต่างกันออกไปตามเลเวล แล้วดู เวลของใบสามารถแชร์ชุดกับเพื่อนได้ด้วย โคตรเก๋เลยอะดูดิใบมีแฝดสี่คนเลยนะ <laughs> น่ารักจะเบงไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวขอลองใส่ชุดเพื่อนบ้างดีกว่า เดี๋ยวเอาเป็นน้องผู้ชายหัวขาวคนนี้แล้วกัน ทุกคนดู เป็นไง นอกจากนี้นะคะก็ยังจะมีตาสัญลักษณ์โปรไฟล์ banner สีชื่อโปรไฟล์แอนิเมชันโปรไฟล์หน้าต่างการเชิญเพื่อนแบบใหม่ ของขวัญฉลองวันพิเศษ ice wall ท่าทาง การเข้าถึงร้านค้าสำหรับ Prime และอื่นๆอีกมากมาย ใครที่อยากรู้ว่าเวลอะไรได้รับสิทธิพิเศษอะไรบ้าง ก็เข้าไปดูกันได้นะคะตรงหน้ากิจกรรมมันมีบอกหมดเลย และทุกคนสำหรับ Prime เลเวลแปดของใบ ก็เติมเพชรไปทั้งหมดทาดาโหเป็นไง เยอะเลยใช่ไหมล่ะ แล้วน้องๆล่ะคะ อยู่เวลอะไรกันบ้าง เม้นบอกใบหน่อย